สวัสดีคุณพี่หนูดีนะคะ หลังจากที่ฟื้นตัวจากการป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่อันนี้คือติดไปตอนไปกระบี่เนาะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่พี่หนูดีเข้าใจว่าวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่ มันน่าจะครอบคลุมถึงหนึ่งปี แต่ปรากฏไม่ใช่ ยังไม่ครบหนึ่งปีเลย โอ๊ะ เราติดมา ซึ่งการฉีดวัคซีนนั้นผลทางการแพทย์ งานวิจัยก็บอกแล้วว่าไม่ได้สามารถที่จะป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ต้องบอกว่าการติดไข้หวัดใหญ่ของพี่หนูดีครั้งนี้ต้องไปนอนโรงพยาบาล และพอพี่หนูดีป่วยไม่นานเนี่ยก็ดันมีข่าวเกี่ยวกับนักแสดงคุณต้าเอสเนาะที่รับบทเป็นซันชัยในซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวง เอฟ โฟร์ เนี่ยนะ แล้วก็ อันนั้นคือน่าเศร้ามากว่าไปติดเชื้อที่ญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักมาก ขอเตือนคนไทยที่จะไปเที่ยวที่นั่นนะคะ นอกจากไข้หวัดใหญ่ที่ญี่ปุ่นแล้ว ยังมีไข้หวัดนกด้วย แต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ ซึ่งพี่หนูดีก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีว่า สิ่งที่คุณต้าเอส ถ้าได้รับการรับแอดมิดไปนอนโรงพยาบาลรักษาอย่างทันท่วงที ที่ไม่ต้องไปไปกลับกลับระหว่างที่พักกับโรงพยาบาล คือไปมาไปมาแบบนี้สี่รอบ แล้วมีการให้รถพยาบาลเนี่ยไปส่ง แต่กลับนอนแอดมิดไม่ได้ ก็เลยเป็นเหตุที่เธอมาเสียชีวิตนอกโรงพยาบาลมันเป็นเหตุที่เศร้ามาก และตอนนี้อัฐิของเธอก็เดินทางมาถึงไต้หวันแล้วนะคะ มันเป็นข่าวที่เราต้องให้ความรู้รอบด้านโดยเฉพาะเรื่องของระบบการดูแลรักษาที่ญี่ปุ่นด้วยว่าโรงพยาบาลเขาไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ทุกคนคนไทยอันนี้สำคัญมากนะหนูดีขอพูดนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้มาหนูดีไม่เคยรู้
อืม ค่ะ
นะคะแล้วหนูดีเนี่ยคือเป็นคอเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรรู้มาไปใกล้
อืม ค่ะ
อ่ะตั๋วไม่แพงมากวีซ่าไม่ต้องขอถูกไหมแล้วยังแบบปลอดภัยเราจะคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็คือปลอดภัยใช่สำหรับผู้เราเดินทางไปไหนมาไหนกลางคงกลางคืนแต่หนูดีอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
มาเจอเหตุการณ์ที่แบบ culture shock ของตัวเองก็คือพี่โทค่ะ
ค่ะ
ไม่สบายโชคดีไม่ได้เป็นหนักมากคุณปูเป้
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นวันสุดสัปดาห์นะคะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือว่าเหตุการณ์ที่เขาเป็นเนี่ยก็คือเขายกกระเป๋าเดินทางขึ้นท้ายรถเราเช่ารถขับแล้วเขายกก็เหมือนมันแบบมันผิดท่าคุณปูเป้แต่ดิฉันก็เป็น
อ่า อ่า กล้ามเนื้อ ช็อกนิดนึง
แต่ดิฉัน
อืม
ดิฉันน่าจะสารภาพว่าดิฉันอะไม่ได้ไปช่วยเขาดิฉันน่ะไถมือถืออยู่เขาเลยยก
อ้าว อ่า
แต่ว่าใดๆก็คือ เขาก็เอ่อยกขึ้นแล้วมันเจ็บทีเนี้ยวันนั้นนะต้องขับรถเข้าโตเกียวแล้วจะบินกลับเมืองไทยแล้ววันรุ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนูดีก็บอกพี่โบไม่เป็นไรหนูดีขับรถให้เดี๋ยวเข้าโตเกียวนะเราไปถึงโรงแรมแล้วเนี่ยหนูดีจะถาม
อืม
front office แล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะไปเอ่อโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรเช็คอินทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพี่โบก็เจ็บมากแต่ว่าเขาเหมือนดูภายนอกมันไม่เป็นอะไรมากไม่มีเลือดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุณปูเป้
อืม อืม
เสร็จ พอไปถึง front ดีก็บอกว่าขอโทษนะคะแล้วตอนเราขับรถผ่านอ่ะมันขับรถผ่านโรงพยาบาลเนี่ยนะคุณปูเป้คือมันใกล้มาก
อืมอืม
หนูดีก็แบบเฮ้ยขอโทษนะคะเราไปโรงพยาบาลอะอันไหนที่มันใกล้ที่สุดดีที่สุดและดิฉันทำประกันเดินทางด้วย
อืม
เออดิฉันก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าถึงไปเนี่ยดิฉันก็ไม่ต้องแบบว่ามันไม่โดนแพงไงอ่ะ
ค่ะ
เสร็จดิฉันก็แบบจะไปเขาก็แบบดูตกใจมากคุณปูเป้ คือน้องสาวญี่ปุ่นสองคนคือแบบ <gasps> แบบเออจุ๊ๆๆเขาก็พูดกันแล้วหันมาบอกว่า hospital close ดิฉันก็แบบ ช็อกมากนะสองคนมองหน้ากันแล้วก็แบบเฮ้ยมันมันโรงพยาบาลมันปิดไม่ได้คือเราคนไทยไงคุณปูเป้เราชินกับโรงพยาบาลมันต้องเปิด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วมันมีห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
อี อาร์ ที่แบบว่าดิฉันเคยแบบเป็นอย่างเงี้ยที่เมืองไทยอะแล้วดิฉันก็ไป
ฮะ
drop by ห้อง อี อาร์ แบบค่ำๆอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหคนก็วิ่งมากรูกันดูแลนึกภาพออกไหมคุณ
เออ
เออดิฉันก็แบบช็อกช็อกช็อกในที่สุดก็คือแบบดิฉันก็ยืนยันว่าแฟนดิฉันต้องไปหาหมอ
เออ
เออเขาก็งั้นเราต้องโทร make appointment make appointment อะไร ในที่สุดก็คือแบบว่าพี่โพแบบไม่เป็นไรดิช่างมันพี่กินยาคลายกล้ามเนื้อช่างมันเดี๋ยวกลับมาโรงพยาบาลเมืองไทย
อืม อืม
ในที่สุดก็คือไม่ได้ไปจริงๆแล้วทุกคนหนูดีอยากจะบอกว่าไปญี่ปุ่นซีเรียสนะคุณต้อง search เป็นว่าแบบ foreigner hospital เพราะว่าหนูดีไปศึกษาข้อมูลแบบ deep dive สรุปว่าหมอญี่ปุ่นอ่ะบางทีเขาสื่อสารกับเราไม่ได้อ่ะ
อืมพูดญี่
ทำให้เขาอ่ะก็ไม่ไม่สะดวกเออไม่ไม่สะดวกในการรักษา
พูดอังกฤษไม่ได้อืม อืม
ต้องไปโรงพยาบาลที่มีล่ามด้วยก็ลอง search ไว้นะคะทีนี้กลับมาเรื่องไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ค่ะ
เอ นิดนึงจากประสบการณ์ตรงของปี สองพันยี่สิบห้า เลย
ค่ะ
ไล่เรียงไทม์ไลน์ค่ะหนูดีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แต่ว่าเอ่อความคุ้มครองอ่ะมันไม่ได้แบบคุ้มครองได้เท่ากันตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ
เอ่อหนูดีคุยกับคุณหมอเขาบอกว่าบางทีอ่ะหกเดือนแปดเดือนมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาติดได้นะคะหนูดีฉีดไปเนี่ยเดือนที่เก้าหนูดีติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอติดจากการเดินทางไปเที่ยวกระบี่หนูดีสังหนูดีสังหรณ์ไม่ดีอยู่ละเพราะว่าฝรั่งเยอะแล้วคนไอเยอะมากโดยเฉพาะบนเครื่องบิน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เออ แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันก็พ่นกันสุดฤทธิ์
สุดพลังค่ะไม่มีใครใส่แล้วค่ะนะคะเสร็จแล้วเนี่ยจะบอกว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
อืม
เอ นะเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงแรกสำคัญที่สุดของที่สุดของที่สุด
ค่ะ
ทีเนี้ยมันไข้ขึ้นเร็วมากหนูดีอ่ะ สคิดว่าตัวเองติดมาจากไปตรงไม่ได้ติดจากบนเครื่องบินแต่คิดว่าติดจากตรงคลองรูดคลองน้ำสัก
อืมค่ะ
เพราะดิฉันอะไปจะไปพายคายัก
อ่า
แล้วไปแล้วตอนที่จะก้มลงไปเอาคายักอ่ะคนที่เขาหยิบคายักให้หนูเดียเขาไอแบบไอเหมือนคนป่วยแล้วแบบไอและดังมากแล้วดิฉันก้มลงไปจังหวะเดียวกันคืออยู่แบบหน้าแทบจะชิดกันเลย
อืม โอ้
และเป็นจังหวะที่ไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะว่าเรากำลังจะไปพายคายักในที่โล่ง
ค่ะ อ่าอ่า
เสร็จแล้วเนี่ยดิฉันวันรุ่งขึ้นเย็นนั้นอะเริ่มรู้สึกไม่ดีละ
อืม
วันรุ่งขึ้นคือจะบินกลับกรุงเทพ
ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนตัวเดินลอยๆอะเหมือนเราเดินลอยๆเบลอๆตลอดแล้วก็ไม่สบายตัวมากๆเสร็จแล้วกลับถึงบ้านเย็นวันนั้นหนูดีอะตัวร้อนแต่ว่าเนื่องจากพี่โพอ่ะเขาจะมีเอ่อที่วัดอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยอยู่ติดตัวตลอดเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออหนูดีอะก็แบบเฮ้ยพี่โพหนูดีรู้สึกไม่ปกติพี่โพบอกวัดอุณหภูมิหน่อยวัดได้สามสิบแปดองศาซึ่งมันคือมีไข้ละแล้วหนูดีก็เลยแบบกับพี่โพคือแยกห้องนอนก็คือแบบโอเคงั้นเราแยกเพราะว่าถ้าหนูดีนอนแล้วแบบหายใจอยู่ห้องเดียวกันตลอดเดี๋ยวพี่โพติดก็แยกห้องนอน
อือฮึ ค่ะ
เสร็จแล้วด้วยความเราไวมากไงด้วยความแบบโควิดมัน train เรามาดีมากทุกคนต้องฟังไว้เลยนะว่าแบบใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเรื่องซีเรียสเนาะเพราะว่า
อืม อืม
อาจถึงชีวิตได้เลยนะคะมีคนเสียชีวิตเยอะแล้วนะคะปีนี้
ค่ะค่ะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นตอนเช้าไข้ไม่ลดแล้วหนูดีอะกินยาแก้ไข้ก่อนนอนแต่ตอนเช้าไม่ได้กินไปโรงพยาบาลเลยดิฉันขับรถไปที่โรงพยาบาลเจอคุณหมอ
อืม
ที่หมอติดเชื้อเพราะปกติอะพี่โพเขาเคยไปโรงพยาบาลอยู่แล้วกับภาวะติดเชื้อ
ค่ะ
ก็รีบโทรหาโทรนัดบอกหาคุณหมอติดเชื้อ ก็เจอปุ๊บคุณหมอวัดไข้สามสิบแปดจุดห้าก็แล้วรีบเจาะเลือดเลยรีบเจาะเลือดเอาเข้าแลบหนูดีอะตอนนั้นคือดีไม่ไหวแล้วหมออะไม่มีที่นอนให้ไปนอนรอตรงห้อง
อืม
ไอ ซี ยู
ค่ะ
เพราะเตียงมันเต็ม
ค่ะ
แล้วดีก็แบบหมอบอก admit ไหมครับ admit ไหมครับไข้สูงนี้มัน
อืม
admit ได้อยู่แล้วเบิกประกันได้อยู่แล้วว่าไข้ถือว่าไข้สูงมาก
ค่ะ
ก็แบบโอเคค่ะดี admit ค่ะ
อืม
ก็นอนรอในห้อง ไอ ซี ยู ก็หลับไปเลยนะคะให้ยาแก้ไข้หลับไปเลย
อือฮึ ค่ะ
เสร็จก็ย้ายเข้าห้องปรากฏว่าคุณหมอบอกเลือดผลเลือดกลับมาปุ๊บเร็วมากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอครับตอนแรกหมอบอกถ้าโควิดเขาจะเอาไปเข้าวอร์ดที่คนอื่นเจอไม่ได้แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นอนห้องไหนก็ได้
อือฮึ ค่ะ
ดิฉันก็ไปรีบเอ่อเช็คอินนะคะ admit เสร็จปุ๊บคุณหมอเริ่มให้ยาชื่อทามิฟลูทามิฟลูเนี่ยบอกเลยว่าเออสี่สิบแปดชั่วโมงไข้มันจะลด
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็พอให้ยาเสร็จต้องบอกว่าสายพันธุ์ A เนี่ยปวดหัวปวดกระบอกตาแล้วถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วมันจะปวดคอบ่าไหล่มาก
อืม โอ
แล้วตั้วอยากอาเจียนตลอด
ค่ะ
ก็คุณหมอให้ยาให้น้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็วันแรกทรมานวันที่สองยังทรมานอยู่วันที่สองประมาณปลายปลายวันที่สองอะค่ะไข้เริ่มลด
ค่ะ
ก็เข้าโรงพยาบาลสองวันสองคืน
ค่ะ
เนาะทุกคนแต่อันเนี้ยสำคัญมากตรงที่ว่าต้อง take action เร็วค่ะต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมิติดตัว
ค่ะ
take action เร็วแล้วก็อย่าให้เชื้อไวรัสตัวนี้มันแพร่กระจายเกิน
อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยเราไม่ทำอะไรหนูดีว่าคนที่แบบจะเป็นหนักเนี่ยก็คือคนที่แบบคิดว่ารอไว้ก่อนรีรอรีรอไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม อา
ไวรัสเราต้องคิดเสมอว่ามันฉลาดกว่าเราเพราะมันกระจายเร็ว
ค่ะ
เราต้อง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการให้ยา ตัวนี้ไม่ใช่ยาที่จะฆ่าไวรัสได้แต่จะเหมือนต้านมันได้บ้างเนาะแต่มันช่วยเยอะมากนะคุณหมอก็บอกเดี๋ยวใจเย็นๆนะให้ทามีฟลูมันทำงานนิดนึงวันแรกมันอาจจะยังไม่ไวเพราะไวรัสมันกระจายไปแล้วแต่ตัวเนี้ยมันจะรีบไปช่วยต้านก็วันที่สองอะค่ะถึงดีขึ้นแต่บอกเลยนะทรมานจริงๆนะรอบเนี้ยคุณปูเป้อืม
อ่าฮะ อืม งั้นแสดงว่าช่วงก่อนที่คุณหนูดีจะไปหาหมอคุณหนูดีก็ได้เหมือนกับว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วถูกไหมคะว่ารับประทานพาราเซตามอลอะไรอย่างนี้นอนพักเช็ดตัวแต่ไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่ได้เช็ดตัวคุณปูเป้เพราะดิฉันไม่นึกดิฉันแค่รู้สึกเอ๊ะเหมือนมันไม่สบายตัวมากๆคือต้องบอกว่าถ้าพี่โพอ่ะไม่ได้วัดอุณหภูมิหนูดีจะคิดว่าเฮ้ยมันหรือว่าเราทนได้วะแต่ว่าพอพี่โพอ่ะวัดอุณหภูมิสามสิบแปดองศาพ
อ๋อ อืม อืม อ่า อืม
ี่โพบอกไม่ใช่แล้วหนูดีมันไข้ละ
อืม
เนาะแล้วก็มีมีมีคุณ พี เอส นะคะเอ่อ
ค่ะ
คุณบุญเพียมบอกว่า
ค่ะ
เอ่อคุณพลอยฉีดวัคซีนเนี่ยสคหกเจ็ดติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ค่ะ
เอ ยี่สิบห้ามคหกแปดอ่า
ค่ะ
admit ไปสองคืนเหมือนกันพลอยคือปวดแขนขาเออหนูดีปวดแขนขาเหมือนกัน
ค่ะ
ไข้สามสิบแปดสามสิบเก้าเหมือนกันตอนนี้ยังไอไม่หายแต่ได้ยาแก้ไอมาเยอะมากใช่มันจะไอไอแล้วก็หนูดีเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องพ่นจมูกคุณหมอก็จะให้ยาพ่นจมูกแล้วก็ควรกินยาแบบที่มันเป็นไอตัวมิวมิวเคลียร์แนกลองนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นยาเม็ดฟูที่เอาใส่กับน้ำแล้วก็ดื่มโรงพยาบาลก็ให้ดื่ม
อ่า อ่ะ ที่สะกดเอ็น เอ ซี นะ แน็ก อ่ะอ่ะที่หมอโอ๊คชอบบอกว่ากินแน็กนั่นแหละค่ะก็ร้านร้านขายยาทั่วไปมีทีนี้อย่างกรณีของคุณหนูดีถ้าสมมุตินะว่าคุณหนูดีมีเหตุการณ์เหมือนกับคุณต้าเอสคุณหนูดีคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้เกินสี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหมคะหรือว่าอาจสองสามสี่วันอย่างเงี้ยแต่อย่างคุณต้าเอสเนี่ยคือเหมือนเขาก็พยายามแล้วครอบครัวของคุณต้าเอสพยายามที่จะพาไปโรงพยาบาลถึงสี่รอบแต่กลับได้ยาเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาดูแลตัวเองที่บ้านงั้นแสดงว่าคนญี่ปุ่นเองเขาก็สู้ชีวิตมากนะเหมือนกับว่าเขาเลยจะต้องมาดูตั้งแต่เริ่มต้นถ้าป่วยไอคนญี่ปุ่นนี่เป็นชาติแรกๆเลยมั้งที่จะใส่หน้ากากอนามัยเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองไม่สบายคือมีความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ต้อง ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าอ่ะกินอาหารก็ต้องดูแลกินดีๆแนวบลูโซนฉันจะได้ไม่ป่วยเพราะถ้าป่วยเนี่ยมันแย่ว่าโรงพยาบาลเขาปิดไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนักขัตฤกษ์ก็ปิดจะไปหาหมอเดินเข้าไปแบบร้านสะดวกซื้อไม่ได้ต้องทำเรื่องนัดคือกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากที่สุด
ใช่คือต้องบอกว่าอย่างนี้ทุกคน อันนี้ต้องท่องไว้เลยนะ อย่าเสียดายการท่องเที่ยว
อืม
และอย่าอย่ารีรอในเรื่องของชีวิต
ค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมอตโต้หนูดีหนูดีอ่ะจะเป็นคนกระต่ายตื่นตูมมาก
อืม
เรื่องชีวิตเพราะดิฉันอ่ะอยากอยู่ไปจนแก่ได้นั่งวิปัสสนาดิฉันรู้สึกยังเนี่ยยังฝึกวิปัสสนาไปไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ อืม
ในชาตินี้ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากเหมือนจะเก็บร่างกายนี้ไว้ให้นานที่สุด
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีเคสของคนคนไทยเลยนะดิฉันน่ะ
ค่ะ
ด้วยความอ่านเยอะมากดิฉันก็เลยไป come across สามีภรรยาคู่หนึ่งภรรยาเขาเป็นเคสคล้ายๆคุณต้าเอส
อืม
สามี cancel ทุกอย่าง book ตั๋วกลับเมืองไทยวันรุ่งขึ้นคุณปูเป้ถึงเมืองไทยเอาภรรยา
อืม
admit เลย
ค่ะ
อันนั้นเคสที่หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งหนูดีจะบอกว่าถ้าหนูดีไม่ได้เป็นรอบเนี้ยหนูดีอาจจะไม่ทำแบบนั้นนะคือเอ้ยเดี๋ยวเราก็ที่ญี่ปุ่นนู่นนี่นี่นั่นแต่จะบอกว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้อีกนะหนูดีจะหนูดีจะกลับเลย
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าคุยกับพี่สาวเป็นคนไทยนี่แหละเขาไปติดไข้เลือดออกที่จีน
ค่ะ อืม
แล้วเขาอะไวมากเขาบอกเฮ้ยไปโรงพยาบาลที่จีนมันไม่ใช่อ่ะหนูดีมันไม่มันมันไม่ได้อ่ะมันงึ้งงักยังไงไม่รู้
อืม อืม อืม
เขาก็กลับเมืองไทยเลยคุณปูเป้
ค่ะ
เขากลับเมืองไทยทันทีแล้วรีบ
อืม
admit แล้วไข้เลือดออกอะเนาะหมอไทยคือปุ๊บปั๊บเนี่ยหมอไทยเก่งมาก
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นหนักมากเขานึกว่าเขาจะไม่รอด
โอ้
แล้วยังไงรู้ไหมเขาเขาก็คือรอดชีวิตแต่เขาบอกว่าภาวะเขาคือวิกฤตมากแล้วแล้วยังไงในที่สุดเขาบอกว่าถ้าพี่อยู่จีนสงสัยพี่ตายอ่ะหนูดีสงสัยพี่ไม่รอด
อืม โอ้
หนูก็เลยแบบเออเขาเป็นคนไทยพูดจีนได้ทำธุรกิจกับประเทศจีน
นะ ค่ะ
นั่นน้องคุณปูเป้ดิฉันก็เลยมานั่งตั้งสติว่าในอนาคตถ้าเป็นจังหวะอารมณ์คล้ายๆเหมือนไปติดไข้เลือดออกที่ไหนหรือติดไข้หวัดใหญ่ที่ไหน
อืม
อะไรยังไงดิฉันทิ้งทุกอย่างนะดิฉันจองตั๋วบินกลับเมืองไทย
อืมไม่เสียดายเงินเออ
ไม่เอาเลยเพราะถ้าดิฉันตายอ่ะดิฉันอดทุกอย่างเนี่ย
อืมๆ
ดิฉันไม่เอาเดี๋ยวไปหาเอาใหม่
จริง
เพราะว่าพอเห็นเคสคุณต้าเอสคือแบบแล้วยิ่งเห็นว่าเขากลับประเทศตัวเองด้วย private jet อะคุณปูเป้
อา
เขาถืออัฐิกลับด้วย private jet อะ
อืม
ดิฉันแบบโอ้โหแบบถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะดิฉันมั่นใจเลยเขาจะต้องเอา
ค่ะ
private jet อันนั้นบินกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าคนไต้หวันพูดว่าอยู่ไต้หวันคนหมอไต้หวันนะออกมาเห็นให้ข่าวเยอะเลยอยู่ไต้หวันไม่ตายเขาเคลมอย่างนั้นเลยนะอยู่ไต้หวันไม่ตายเพราะคนไต้หวันคือเขาบอกว่าเขาบอกดิฉันก็โบบานว่าคนไทยเขาบอกว่าเนี่ยเพราะการแพทย์ไต้หวันดีที่สุดของโลกและมีคนไทยไปเมนว่าไม่ใช่ของไทยต่างหากดีที่สุดของโลกเธอเอาอะไรมาพูด
อืม อืม ใช่ อา ค่ะ อืม อ่า นี่ก็มีคุณนวพรคอมเมนต์มา
ฉันแบบ
แต่ต้องบอกว่าในโซเชียลมีเดียณปัจจุบันนะคะ ก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติมารีวิวโรงพยาบาลไทยในแง่บวกแบบให้เกรด A กันเต็มไปหมด บอกว่า โอ๊ย ถ้าฉันอยู่อเมริกาป่านนี้เหรอ พะงาบพะงาบ แต่ดูสิ ฉันมาตรวจสุขภาพองค์รวม Health Check Up หมอทำทุกอย่าง อัลตราซาวด์ นางพยาบาลดียิ้มเป็นมิตร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราคือหลักหมื่นบาท แต่สำหรับเขาบอก โอ้โห นี่มัน Amazing มาก เพราะว่าหมื่นบาทสำหรับเขาเหมือนมีดบาดแล้วไปเย็บแผลคือหมื่นบาทนะคุณหนูดี เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมีการกรีดกราดกันว่า อ้าว เปิดโลกเถิด เมืองไทยไม่ได้เห่ยล้าหลัง แต่มันดีในหลายๆมุมก็ถือว่าต้องปรบมือให้กับการสาธารณสุขไทยด้วยนะคะ วันนี้นี่ก็มีคุณณภัทรบอกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปตอนต้นปี ควรฉีดกระตุ้นรอบช่วงกลางปีอีกไหมคะ อันนี้ถามคุณหมอเลยดีกว่า เพราะว่าไม่มีวัคซีนไหนที่จะกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหกถึงแปดเดือน
อืม
แล้วก็เขาเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะ
ใช่
เพราะว่าคุณหมอเลยเขาเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีเขาจะเลือกสายพันธุ์ที่มีโอกาสที่จะระบาดมากที่สุดของปีนั้นสี่สายพันธุ์มาฉีดถ้าเกิดว่าจะไปไหนแล้วมันเป็นที่ที่มีไข้หวัดใหญ่อยู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันหกเดือนถึงแปดเดือนแล้วฉีดกระตุ้นได้นะคะ แต่ปรึกษาคุณหมออีกรอบนะ แต่ว่าตัวหนูดีเนี่ยจะไม่รอครบหนึ่งปีละ ตอนนี้หนูดีคิดว่าสักแปดเดือนเดือนเก้าหนูดีต้องฉีด
ค่ะ
เพราะอันเนี้ยหนูดีติดเดือนที่เก้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วถามว่าเป็นหนักไหมหนูดีว่าสำหรับหนูดีคือหนักทรมานแต่ว่าโอเคไม่ถึงชีวิต
อืมค่ะ
เนาะ ก็เขาบอกว่าญี่ปุ่นสอนให้ประชาชนดูแลตัวเองขั้นตอนเยอะแต่ทำเป็นเรื่องปกติกิจวัตรคนไทยมองว่าเป็นเรื่องยุ่งยากเพราะเราไม่เคยถูกต้องค่ะมันเป็น culture shock ค่ะ
อืม
คนไทยเรา spoil ค่ะเหมือนว่าหาดเราสวยสุดน้ำมะพร้าวเราอร่อยสุดไปไหนเราก็
ค่ะ เออ
spoil แต่คนไทยอะเนาะอืม
เออใช่ใช่นะคะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ อ่า หลายๆท่านก็ทักทายกันมาจากชลบุรีบ้างจากต่างจังหวัดมาก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ